เป็นบริษัทเจริญอุตสาหกรรมค่ะ ทางเราเป็นผู้ผลิตค่ะ หลักๆก็จะผลิตผลไม้อบแห้งค่ะ แล้วก็มีส่วนของปลากระป๋องแล้วก็ snack ด้วย เป็น best seller ของเรานะคะ ก็จะเป็นมะม่วงค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มหลักของเราเลย หลักๆของลูกค้าของเราค่ะ จะเป็นต่างประเทศประมาณ 90% ค่ะ ตลาดใหญ่ของเราค่ะ จะอยู่ที่อเมริกาค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะเป็นส้มค่ะ แล้วก็คลุกเกลือหิมาลายัน หรือเราเรียกกันว่าเกลือชมพูเนาะ มันก็จะเรียกว่า healthy มี benefit มากกว่าเกลือปกติหรือเกลือฟอก ตัวนี้จะเป็นปลากระป๋องทั้งหมดค่ะของทางบริษัท ซึ่งบริษัทหลักๆทำก็คือเป็นปลาซาดีนกับปลาแมคเคอเรลค่ะ เราพัฒนาสูตรจากซอสมะเขือเทศปกติ เป็นใส่พริกผ้ามีซอสแกงกะหรี่ค่ะ มี เราสามารถทำแบรนด์ OEM ให้กับลูกค้าได้ด้วย ในกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นสินค้าใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นค่ะ ได้เริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เรานำข้าวค่ะมาป๊อปค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่า healthy grain เนาะเราพัฒนาโดยการเราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย เป็น healthy 100% โดยการนำใช้ น้ำผลไม้สด 100% โดยไม่ใส่สารไม่ใส่น้ำตาลมาเป็นเชื่อมเป็นก้อนค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นโปรไบโอติกซึ่งโปรไบโอติกอะค่ะ ถ้าเราได้ยินส่วนใหญ่ก็คือผสมกับพวกตัวอาหารเสริมเนาะเราก็เลยมาวิจัยและพัฒนาโดยการผสมกับ snack กับสินค้าเราที่ขายดีอันดับหนึ่งค่ะ โดยตัวนี้ก็คือเหมือนเพิ่ม benefit ให้กับมะม่วงมากขึ้น มะม่วงคือเรามีแค่ไฟเบอร์เนาะเราก็เลย add โปรไบโอติกเพื่อที่ดีต่อระบบย่อยอาหาร ดีต่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ อันนี้เรียกว่ากราโนล่าค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าในไทยอ่ะ มันปกติเขาจะเป็น loose weight เนาะที่มันเป็นผงๆแล้วก็ทานกับนมเนาะเราก็วิจัยใหม่โดยการหยิบจับทานง่าย เราก็เลยทำลักษณะบอลอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ จุดเด่นของทางโรงงานเราก็คือมีคุณภาพ แล้วก็มี certificate มีใบรับประกันแบบครบครันมากเลย คือไว้ใจเรื่องคุณภาพได้เลยค่ะ